สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับเพ็ญอีกแล้วจ้า มื้อนี้เพ็ญสิพามาชมบรรยากาศอยู่ห้วยเนาะจ้า น้ำท่วมคักจ้าพี่น้อง ท่วมแฮงแฮงจ้า เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิคอยหมุนให้เบิ่งนะจ้า นี่ค่ะ ตรงนี้บ่แม่นลำห้วยเด้อจ้า ตรงนี้สิเป็นนั่นน่ะ ไฮ่นาเขาเจ้าหว่านข้าวค่ะ ข้าวลอยฟูตายเต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยเนาะจ้า ค่ะ เห็นบ่ บรรยากาศของเพ็ญมีป่าอ้อย มีป่าข้าวจ้า เห็นบ่ค่ะ น้ำท่วมค่ะ เพ็ญกับไอ้น้อยกะสิมาใส่มองเนาะจ้า มื้อนี้กะใส่ สิบ่แม่นว่ามาใส่ในป่าข้าวของเขาเจ้าเด้อจ้า เพ็ญสิมาใส่ตรงนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิให้เบิ่งเนาะจ้า นี่จ้า หม่องนี้ค่ะ หม่องที่เก่าเจ้าประจำของเพ็ญนี่แหละค่ะ เพ็ญก็เคยใส่หม่องนี้เนาะค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นลำห้วยเนาะจ้า เป็นลำห้วยของหมู่บ้านของเฮานี่แหละจ้า ตรงนี้ค่ะ น้ำล้นเลยจ้า อันนั้นถ้าแม่นนั่น เอฟซีทุกท่านเคยได้ชมคลิปเพ็ญเนาะค่ะ กะที่สิหาปลา เคยได้ปลาค่อใหญ่ เคยได้ปลากระแยง ปลาขาว หรือว่าปลาตะเพียนอยู่นี่เนาะจ้า กะตรงนี้แหละค่ะ แต่กี้ก็สิเป็นนั่นนะ น้ำมันตื้นเนาะจ้า น้ำตื้น เพ็ญก็ลงไปได้ มื้อนี้บ่สามารถลงไปได้เด้อจ้า ไอ้น้อยก็สิไปใส่ผู้เดียวเนาะจ้า สิมาใส่ถิ่มไว้อะ เพ็ญก็สิรอมายามค่ะ ช่วงประมาณบ่ายๆ โมงค่ะ จั่งสิมายามไปอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า ยามแล้วก็สิกู้มองขึ้นมาเนาะจ้า ได้บ่ได้ก็รอชมเด้อจ้าพี่น้อง อันนั้นบ่แม่นหน่ออ้อยนั่น เบิ่งแหน่ค่ะ อยู่ในป่าอ้อย เห็นเขาเจ้าใส่มอง มีแต่เส้นสายมองเลยจ้า เบิ่ง เขาพากันใส่มองเนาะ เขาใส่เต็มอ้อมไปหมดแล้วจ้า อยู่ในป่าอ้อย แต่เพ็ญไก่น้อยก็สิบ่ใส่ป่าอ้อยดอกจ้า เพ็ญก็สิไปใส่หม่องข้างๆ ฝั่งอยู่นำข้างห้วยเนาะจ้า ใส่หม่องนี้เลยติ เบิ่งน้ำไหล นั่นทางน้ำไหลน่ะไอ้น้อย อันนี้เป็นไฮ่นาเด้อจ้า ที่เห็นขาวๆ นี่ค่ะ นี่สิเป็นไฮ่นาเลยค่ะ ไฮ่นาที่เขาสำหรับไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะ นี่หม่องนี้จ้า ที่เพ็ญเคยมากับไอ้น้อยเนาะจ้า ค่ะ หม่องนี้ก็ทางนี้ก็สิสั้นลง นั่นเด้ ฮอยเขาเจ้าใส่หน่อย มีคนมาใส่คือกันค่ะ แต่ส่วนมากก็สิใส่อยู่นำฝั่งตาฝั่งเนาะจ้า เพราะว่าน้ำนี่ลึกแฮงอย่างคักจ้า ตัวนี้มันสิเป็นทางน้ำไหล ฝนมา 3-4 มื้อติดต่อกันตกตลอดสอดแจ้งจ้า เห็ดก็เกิดหลาย น้ำก็ท่วมจ้าพี่น้อง ป้าไม้ตัวนั้น ป้าไม้ สอนหยัง โอ้ มาหาปลาคือกัน อันมื้อเช้าได้ไปเก็บเห็ดได้หลายบ่ ติแม่นรถไผสันคันแดงๆ ข้อยนึกว่ารถเจ้า ปลาไก่ได้เกียบเต็มกะต่า มีแต่เห็ดไข่เห็ดถ่าน ถามคนบ้านเดียวกันจ้ะ <laughs> เพิ่นมาหาปลาบืน
น้ำเท่าไหร่ติ
เพิ่นว่าน้ำเซาไหลปลามันสิขึ้นว่าซั่น ถือหวิงถือหยังมาพร้อมเรียบร้อย อันนี้เฮาใส่อยู่ข้างตาฝั่งเด้อจ้ะ ใส่อยู่ฝั่งๆ เด้อค่ะหม่องนี้ บ่ใส่ลึก อันนั้นก็สิเป็นหลักเนาะจ้ะ หลักนั่นน่ะ หลักที่มันมีคนมาใส่คือกันค่ะ คนอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นมาใส่คือกันเนาะค่ะ อันนี้ก็อีน้อยใส่นำตาฝั่งนำขอบฝั่ง เฮาบ่ได้ซื้อเสื้อชูชีพเนาะอีน้อย เดี๋ยวลองเบิ่งว่ารอบนี้น่ะหมานบ่ คันหมานก็สิได้ใส่เสื้อชูชีพพร้อม ป้องกันไว้นะจ๊ะ อันนี้ก็มีอยู่ค่ะ ชูชีพเฮาก็เป็นชูชีพแบบบ้านนอก <laughs> จะล่อนค่ะ กะล่อน กะล่อน <laughs> น้ำมันท่วมมันคูกันแท้จ้ะ เดี๋ยวเพ็ญสิพาย่างเบิ่งบักหอยเชอรี่ บักหอยเชอรี่ อัน มันออกมานำมัน นี่ นำน้ำนะจ๊ะ หลายหลาย เบิ่งบักหอยเชอรี่นะจ๊ะ มีแต่บักหอยเชอรี่น้อย เต็มอยู่พุ้นน่ะ จ้ะ เบิ่ง คันสิเอาก็หน่วยน้อยโพดจ้า เดี๋ยวลองย่างอีกเบิ่ง ลางเทื่อมีหน่วยใหญ่ มันอยู่นำมันน่ะ น้ำไหล มีหน่วยใหญ่อยู่ตัวน่ะ หน่วยหนึ่ง เดี๋ยว มันบักหอยตายหรือบ่ตายจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งก่อน โอ้ มีหอนเขามาใส่เบ็ดไว้ตัวนี้ นี่ หน่วยใหญ่อยู่นี่ แต่บ่ค่อยอ้วนปานใดนี่ เบิ่ง เพราะว่าปากหม่องนี้มันบ่เต็มนะจ๊ะ เบิ่งนี่ มีแต่บักหอยเชอรี่เลย หอยเชอรี่ไหม อันนั้นที่เห็นอันน้ำขาวๆ อยู่นี่ เป็นไฮ่นาเด้อจ้ะ เขาเจ้าหว่านข้าวแล้ว เห็นบ่ ต้นข้าวมันฟูตาย ตาย เบิ่งนี่จ้ะ เป็นตาลิโตนข้าวว่าจ้ะเนาะ เฮ้ย น้ำก็ท่วม ฝนตกมาสี่ห้ามื้อน้ำท่วมเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ นี่ แม่นหยังดุดขา มึง แต่บักหอยเชอรี่มันก็ยังสิ เบิ่งแน่ โอ้ย ยังสิตายคือกันเนาะ เบิ่งแน่ มันหล่นออกมาเด้อเจ้า หลายอยู่เด้ นี่หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ทั้งลูกน้อย ทั้งอันนี้มัน ตัวนี้บ่ตายจ้ะ แต่ว่าจ่อย พี่จ้ะ พี่ เออ นี่ แบบนี้อ้วนจ้ะนี่ นี่ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อ้วนจ้ะ ว่าสิเก็บเอาบ่เก็บเอาดอกจ้า มันมีแต่หน่วยน้อยๆ จ่อยๆ อ้วนกะบ่อ้วนปานใด ก็อ้วนก็เป็นบางตัว ก็บ่หลายปานใด มื้อนี้จ้ะ เบิ่งถ่วมลงมาจากลาดกันแท้นี่ก็เป็นห้วยเด้อจ้ะ เห็นบ่ ฝั่งห้วยเด้อนั่น หม่องนี้ล้นมาอย่างคักเลย อุ้ย น้อยปลา น้อย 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 ปลา ปลา ไอ้น้อย ไอ้น้อย มาจับปลา น้อย น้อยเลยจับปลา เดี๋ยวเห็นปลาแล้วจ้ะ โอ้ย น้อย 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 มาเอาปลา มาเอาปลาเร็วๆ ปลาบืน ปลาบืน โอ้ย ใส่ละ ปลาขาว ปลาขาวมันบืนมาหั่น อุ้ย ลงน้ำขึ้นแล้ว นั่น ลงน้ำขึ้นแล้ว ข่อยจับบ่ทันน้อยๆ ถูกปะ เห็นนะ
แต่มันแล่น
โอ้ย พ้อปลาก็เอาบ่ได้ มันบืน ปลาขาวน้อยว่าหั่น น้ำมันไหลแฮง พุ่น พุ่น เห็นบ่ ไปแล้วน้อย พุ่นตัวหนึ่ง พุ่น ปลากระเดิด
ปลาเดือด
เอ้ย เดี๋ยวปลากระเดิด
เดือดสองตัว
น้ำลึกๆ ปลาบ่ค่อยได้เนาะ อันนี้ใส่ไว้เลาะน้ำไหลเลยจ้ะนี่ ใส่ไว้เลาะน้ำไหล น้ำไหลมากะพอสิได้ถืกปลา อันนี้ก็สิ เฮาสิใส่ถิ่มไว้จ้า เพ็ญไก่น้อยก็สิใส่ถิ่มไว้ เพราะว่าสิยามเลยบ่ได้ดอกจ้า เพราะว่าถ้ายามเลยเฮาต้องนั่งถ่าโดนค่ะ อันนี้ก็สิเอาประมาณพุ้นละ 3-4 โมง เฮาจั่งสิเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่ง กำลังได้ปลาสามตัวจ้า ได้ปลาขาวน้อยแล้วก็ปลากระเดิดสองตัวนี่ละจ้า ที่แรกว่าสิใส่สามหัว บ่ใส่เนาะ แม่นบ่ ใส่แค่สองพอเนาะ อันนี้มันก็สิเป็นน้ำไหลจ้ะ น้ำก็สิไหล ลุกได้บ่ มา ไป กลับบ้านก่อนจ้าบัดนี้ เดี๋ยวค่อยมาอีกพุ้นละจ้า มื้อแลงพุ้นละจ้า จั่งสิมาอีกรอบนึง เพ็ญไก่น้อยก็มายามมองรอบแลงอีกละจ้า มารอลุ้นนำกันเด้อจ้า ว่าเพ็ญสิหมานบ่เนาะมื้อนี้ คันบ่ได้กะคือสิกู้มอง คันได้กะเอาไว้ตอนบ่ ใส่กะล่อนไป เดี๋ยวรอเบิ่งอยู่ข้างบนนำกันเด้อจ้า ว่าสิหมานบ่ เป็นจั่งใด ของบ่
ปลาขาวน้อยตัวหนึ่ง
เนี่ย เสียงสวบจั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 บอยู่ไส หมานบ่คือ มองของติ อ๋อ เห็นตัวหนึ่งติดมองขึ้นมาแล้ว ปกติใส่แบบนี้เนี่ย อู้ ต้องติดทุกตาเลยเนาะ น้ำมันนั่นแบบเป็นน้ำไหล ใส่น้ำกำลังมาใหม่นี่จ้ะ นี่น้ำมันแตกออกจากอันนั่นนะ แตกออกจากไฮ่นานี่จ้ะ เห็นบ่ น้ำไหลค่ะ ปกติเนี่ยปลาสิได้หลายอย่างคักเลยเด้จ้ะ อันนี้บ่คือ เพ็ญไก่น้อยก็เลยกู้กลับเลยเด้อจ้ะ หาใส่หม่องใหม่เนาะจ้ะ บ่หมานปานใดมื้อนี้ ปลากระเดิดก็ยังติดอยู่ตัวนั้น เขาเจ้าก็มายามคือกันเนี่ยนั่น แต่เขาเจ้าใส่อยู่นำไฮ่นาเนาะ แต่บ่กล้าใส่นำไฮ่นาดอก ย้านเขาเจ้าว่าเนาะ มันเป็นนาของเพิ่น เทื่อเพิ่นหว่านข้าวหว่านหยังลงไป เฮาก็บ่กล้าใส่ค่ะ ก็มาใส่นำห้วยแบบนี้ล่ะ บ่คุ้มค่าเลยแม่นบ่ บ่หมานเลยนะ ใส่เบิ่ง
สองตัว
ได้สองตัว มื้อหมานมื้อบ่เด้อจ้าพี่น้อง มื้อได้มื้อบ่ได้ น้ำหลายก็จริง แต่ว่าปลานี่ มันแตกออกไปนำมันไฮ่นาหมดแล้ว แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าใส่นำไฮ่นาเพิ่นเนาะ ไฮ่นาเพิ่นก็หว่านข้าวหว่านน้ำหมดแล้ว เฮาก็ฮู้จักคุณข้าวคุณน้ำ เพิ่นก็บ่กล้าลงไปใส่นำของเพิ่นเนาะ
อุ้ย
ออกยากแท้ แต่ก็ตัวใหญ่เด้เนาะ คันได้หลายๆ ตัว 10 20 ตัว พอได้ปิ้งเนี่ยเนาะ อันนี้ได้จักตัว สี่ ห้าตัว ได้ห้าตัว
อุ้ย
ไป ถ่ายปลดเสร็จไปบ้านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมจ้า เพ็ญไก่น้อยกลับบ้านก่อนจ้า เดี๋ยวปลดมองให้เสร็จก่อนเนาะจ้า